สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ นี่คือช่องริบบิ้นมัฟฟิน <laughs> Family นะคะ ตอนนี้พี่ริบบิ้นก็กำลังเก็บของเล่นที่ไม่เล่นแล้วนะคะ ใส่ถุงให้เรียบร้อย โอเค แล้วก็เอาไปเก็บข้างนอกนะคะ ไปค่ะ ตามพี่ริบบิ้นไปดูกัน ไปน้องมัฟฟิน ไหนดูซิว่าพี่ริบบิ้นเขาจะเอาเก็บตรงไหน เอาเก็บตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ก็เลอะเทอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงมุมนี้ก็เล่นเลอะเทอะนะคะ เราก็ต้องเก็บเหมือนกัน เก่งมากๆค่ะ อ่า น้องมัฟฟินช่วยพี่ริบบิ้นเก็บด้วยนะคะ หาน้ำโชค ไม่ต้องให้น้ำโชคลูก ไป เก็บเก็บของเล่นกัน โอ้ เยี่ยมไปเลย เก็บของเล่นกัน อ๋อ เข้าที่เรียบร้อยมาก
ว่าเอาฟัน ว่าเอา
จ๋า อะไรลูก อะไรคะปลา
อาเบน
ของเล่นเอาไปใส่ที่บ่อปลาไม่ได้นะคะ ไหน โอ้โห เต็มเลย ไม่ดีเลยนะเนี่ย
ขอตรงไหน
นี่ ไม่ได้นะคะ ไปเลยค่ะ เก็บของเล่นกัน
โอ๊ยตอนนั้นแล้ว
ฮัลโหล เก็บของเล่นกัน เยี่ยมไปเลย เก่งมากๆค่ะ
ก็จะต่อกันไว้
โอ้ เยี่ยมไปเลยค่ะ น้องมัฟฟี่ก็ช่วยพี่เก็บของเล่นด้วยนะคะ นี่ โอ้โห โอ้โห เก็บเรียบร้อยมาก เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องนะคะ เล่นแล้วก็ต้องเก็บใช่ไหมคะลูก โอ้โห คนนี้ทำอะไรคะ อ๋อ เก็บของเล่นเหมือนกัน ตอนนี้น้องริบบิ้นเก็บของเล่นเสร็จหรือยังคะ
แล้ว
เสร็จแล้วนะคะ โอเค ให้น้ำโชค ไหน น้องริบบิ้นต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ายังไงคะ ก่อน ก่อนที่เราจะจบคลิปเราต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ายังไงลูก อย่าลืมกดติดตาม
ตาม
ค่ะ